เมื่อช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา ในโอกาสเดือนแห่งวันแม่ พี่น้องสมาชิกคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ได้ร่วมใจกันจัดงาน แม่ผู้ไม่จำกัด 2020 ด้วยเห็นคุณค่าผู้เลี้ยง เป็นโอกาสที่พี่น้องได้แสดงออกถึงความรักภักดี ขอบพระคุณแด่ท่านอาจารย์อรนุชสัมมาเจตศิษยาภิบาลคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ผู้เป็นดั่งคุณแม่ในฝ่ายวิญญาณของชาวครอบครัวชีวิตสุขสันต์ที่เป็นแบบอย่างผู้เลี้ยงที่ดีเลิศ ทุ่มเท เสียสละ เพื่อสร้างชีวิตเรามาตลอด 30 ปี บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ซาบซึ้งระหว่างลูกแกะที่มีต่อผู้นำที่รักยิ่งของเรา
ที่บอกว่า แม่ผู้ไม่จำกัดจริงๆแล้ว คือพระเจ้าที่ทำงานในชีวิตของข้าพเจ้า และเป็นพระเจ้าที่กำลังทำงานในพวกเราด้วย และพวกเราทั้งหลายก็จะไม่จำกัด เพราะเราจะขยายออกไปไม่สิ้นสุดจนสุดปลายแผ่นดินโลกเอเมนไหมคะนะคะข้าพเจ้าอยากจะขอบคุณสำหรับงานในวันนี้ซึ่งแสดงออกถึงใจที่พี่น้องมีต่อพระเจ้า จึงทำให้รักผู้นำที่เป็นตัวแทนของพระเจ้า
รักผูกพัน เห็นคุณค่าผู้เลี้ยง ห่วงใยฝูงแกะ ตอบแทนความรักของพระเยซูคริสต์ 30 สิงหาคม ในงาน ลูกแกะอ้วนพี ผู้เลี้ยงแสนดี ร่วมแรงร่วมใจ คนละไม้คนละมือ ส่งความรักสู่พระนิเวศ ใน Big Cleaning Day วันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ อย่าพลาดพระพรครั้งนี้นะครับ สัมผัสความรักพระเจ้า มีชีวิตที่เติบโต รับใช้เกิดผล ผ่านการฟังพระคำของพระเจ้า สนใจติดต่อ True Life Media พิเศษลด 10% สำหรับสมาชิกคริสตจักรครับ
Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus and live. And fly to Jesus. Fly to Jesus. Fly to Jesus and live. Fly to Jesus. Fly to Jesus and live.
เหตุที่ไม่มีใครยอมรับพระเยซูก็เพราะว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่าพระเยซูเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น นั่นคือหน้าที่ของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะพูดยืนยันได้อย่างเข้มแข็งแข็งแรงว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า เราได้ประกาศกับคนที่บ้านเราให้เชื่อวางใจพระเยซู เราไม่ได้ประกาศกับคนที่บ้านเราให้เชื่อวางใจเรา เราต้องดำเนินชีวิตให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเยซูคริสต์ให้ระวางชีวิตเก่าของเราไว้ แล้วให้พระเยซูคริสต์นั้นเข้ามา เราจะไม่เป็นคนธรรมดาอีกต่อไป บางคนไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์นั้นก็เพราะเขาเห็นสภาพภายนอกของเรา ดังนั้นเราจึงต้องให้สภาพใหม่ ให้พระลักษณะของพระเยซูคริสต์นั้นเปล่งออกมาจากชีวิตของเราให้ได้ ใครที่คุยกับเราเนี่ยเขาจะรู้ได้ว่าเขาไม่ได้คุยกับมนุษย์ธรรมดา แต่เบื้องหลังนั้นมีพระเยซูคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่อยู่ภายในชีวิตเรา ถ้าเรามีพระเยซูคริสต์ทั้งอย่าง เราจะสามารถทำลายกำแพงใจอคติได้ โดยสำแดงชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ดังนั้นคนที่พบพระเยซูคริสต์แล้วเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงจริงๆ ทุกคน แม้สภาพภายนอกของเราจะดูเป็นเหมือนคนธรรมดา แต่ภายในของเรานั้นไม่ใช่คนธรรมดา เพราะเรามีพระเยซูคริสต์ที่ไม่ธรรมดาอยู่ในชีวิตของเรา ดังนั้นจงอย่ากลัวที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐ แม้ว่าสถานภาพของเราจะเป็นแบบคนธรรมดาก็ตาม จงทำให้ชาวโลกประหลาดใจ เพราะชีวิตธรรมดาของเราที่ไม่ธรรมดา